สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับ Kru Yam ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า เรื่องคำที่มีรอหันนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันได้เลยนะครับ การอ่านคำที่ใช้รอหัน รอหัน อ่านว่า รออรอ หออะนอหัน รอหัน เป็นพยัญชนะรอเรือ สองตัว เขียนติดกันโดย รอเรือตัวแรก ทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศ ส่วนรอเรือตัวหลัง ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดในมาตรากล หนึ่ง เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และไม่มีตัวสะกด ให้อ่านออกเสียงเป็น อัน เช่น พรรษา อ่านว่า พออะนอพัน สออาสา พรรษา กันไกร อ่านว่า กออะนอกัน กอรอไอไกร กันไกร บรรทัด อ่านว่า บออะนอบัน ทออะดอทัด บรรทัด สอง เมื่อรอหันอยู่หลังพยัญชนะ และมีตัวสะกด ให้ออกเสียงเป็นอัด กับตัวสะกดนั้นๆ เช่น อัด อ่านว่า ออะดออัด อัด วัก อ่านว่า วอะกอวัก วัก สับ อ่านว่า สออะบอสับ สับ ต่อไปนะครับ สาม ถ้ารอหันอยู่หลังพยัญชนะและมีตัวการัน อยู่หลังรอหัน ให้ออกเสียงเป็นอัน เช่น คัน อ่านว่า คออะนอคัน คัน สวรรค์ อ่านว่า สออะสะ หอวออะนอหวัน สวรรค์ อัศจรรย์ อ่านว่า ออะดออัด สออะสะ จออะนอจัน อัศจรรย์ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้กันในเรื่องคำที่มีรอหันไปแล้ว วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนหรือฝึกหัดทำกันนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนคัดคำศัพท์และคำอ่านคำที่มีรอหันจำนวนห้าคำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียน เอ๊ะ นักเรียนสังเกตดูซิว่าคำศัพท์คำที่มีรอหันมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มีคำว่าอะไรบ้างครับ มีคำว่าภรรยา พรรษา คุณธรรม ธรรมชาติ และบรรยากาศ อย่าลืมนะคะ คัดคำศัพท์และคำอ่าน ด้วยลายมือที่ตัวบรรจง เต็มบรรทัด เขียนให้สวยงามนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียน พบกับ Kru Yam ได้ใหม่ในวิชาภาษาไทยในชั่วโมงหน้าหรือชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับนักเรียน